กี้ดูมันทำดิคบกับเราอยู่แต่ก็แอบไปคุยกับคนอื่นน่ะ
คุณแน่ใจเหรอเอาน้องฟันหลอมาง้อแฟนผมเนี่ย
เออเขากำลังฮิต
หายงอนกันนะจ๊ะ
ไม่เห็นเหรอเพื่อนฉันก็อยู่ทำไมเอามาแค่ตัวเดียว
ถ้าจะให้ดีนะเองต้องได้มัน 5-6 ตัวถึงจะสมกับความผิดที่มันทำไว้
เออจริง
ได้ยินไปฟังมานะ
เฮ้ยนี่รีคือแบบผู้หญิงสวยๆอย่างเราอะนะก็ต้องมีตุ๊กตาแบบเนี้ยเพิ่มใช่ไหมล่ะแล้วก็ต้องมีน้ำใจแบ่งเพื่อนด้วยเออจริง
เป็นอะไรลิม เป็นไรอ่ะ
แฟนผมไม่ดีงอนอีกแล้ว
โอ้ก็สาวๆจีบคุณเยอะคุณก็เจ้าชู้ซะด้วยทีนี้ว้าวุ่นเลย เป็นซะแบบนี้ไงเขาก็หึงเขาก็งอนนะดิ
โอ้ยจะผมด้วยเขาจะทิ้งผมไปแล้ว
เอ้าไม่เอ็กต่อ ตัวใครตัวมันนะทีเนี้ยติดเจ้าชู้เอง
ผมไม่ได้เจ้าชู้
พอมีหนทางอยู่นะ
โอ้โหเจ้านี่สรุปรักเพื่อนรักเงิน
รักเพื่อนสิแต่ถ้าไม่มีเงินจะซื้อของได้ไง
เออพูดอีกก็ถูกอีก
ไว้ใจได้เลยเจ้าหลิม
เออให้ดีนะ
มีตังกินชาไข่มุกแล้ว
เฮ้ย
เออ
กี้ดูมันทำดิคบกับเราอยู่แต่ก็แอบไปคุยกับคนอื่นน่ะ
ผู้ชายก็แบบนี้แหละคุยกับเราแล้วก็ไปคุยกับคนอื่นเลิกไปเลย
ไม่เลิก
อ้าว
ฉันแค่งอนเฉยๆ
แล้วถ้าเกิดดีกันขึ้นมาฉันไม่เป็นหมาเลยเหรอ
เอ็งมีหางอยู่แล้ว
เนี่ยคราวหลังไม่ต้องมาปรึกษาแล้วนะ
อ้วนแฟนผมงอนใหญ่แล้ว
มันเรื่องของแฟนคุณ
เฮ้ยตังค์ให้ไปแล้วนะ
มันขาดอีก400
อุ้ย
เออเดี๋ยวจัดการให้
ฉันจะงอนจริงๆจังๆแล้ว
แน่ใจฉันสนับสนุน
ไปกี้ลุก
งอนให้ถึง3 นาทีนะ
ฉันจะงอน3 วัน
เฮ้ยฉันจะคอยดู
งุงงิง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 
อ้วน คุณแน่ใจเหรอเอาน้องฟันหลอมาง้อแฟนผมเนี่ย
เออเขากำลังฮิตผู้หญิงเห็นนะหายงอนเลย
กี้อาหารปลาหมดแล้วอ่ะไปเติมให้หน่อยดิ
โอ้โหเวลาเศร้าอะอยู่กับเพื่อนเวลาไม่เศร้าก็อยู่กับแฟน เอออาจารย์อยู่กับเพื่อนเนาะไม่ต้องร้องเดี๋ยวน้ำท่วมบ่อปลา เนี่ยเดี๋ยวน้ำท่วมหมดนะ
ฉันจะดีใจหรือเสียใจดีเนี่ย
ดีใจสิ
ฉันจะงอน
เต้งจ๋าเข้ามาแล้ว
อย่าไปสนใจมันอย่าไปสนใจมันมันเจ้าชู้
รีบให้ไปสิเดี๋ยวเขาก็โกรธ
กี้เหมือนมีตัวอะไรมาเกาะไหล่อ่ะ
เออดีแล้วดีแล้วทำดี
อ้วนเขาไม่สนใจแล้ว
เออก็ให้เขาไปสิ
อย่าลืมนะอย่าไปสนใจมัน
เอ๊ะนี่อะไรนอกที่ใครอยากได้
เฮ้ย
หายงอนนะครับหายงอนเราดีกันนะครับเขารักเตงเสมอ
กี้ถือกระป๋องดิ
นั่นไง
เตงเขาไม่คิดจะโกรธเตงเลยนะ
เราคบกันสองคนอย่าไปฟังคนอื่น
ก็ปุกกี้อะดิอยู่เขาให้งอนเตงอะ
เอ้า อ้วนกี้เป็นหมา
เป็นอยู่แล้วหรือเปล่า
อ้าว
กี้ถักเปียให้หน่อยดี
ที่อย่างเงี้ยใช้เพื่อน
อ้วนผมทำสำเร็จแล้วแฟนผมหายโกรธแล้ว
เติมอาหารปลาให้หน่อย
จะพึ่งดิ
ถ้าจะให้ดีนะเองต้องได้มัน 5-6 ตัวถึงจะสมกับความผิดที่มันทำไว้
เออจริง
กี้เติมอาหารปลาให้หน่อย
โอ้ยอ้วนอย่าเพิ่งวุ่นวายดี
ฉันยังไม่หายโกรธต้องมี4 5 6ตัวจำไว้ชายกาย
ปุกกี้เป่าหูแฟนผมอีกแล้วเหรอ
อะไรชายอะไร ผู้ชายเจ้าชู้อะนะงอแค่เนี้ยจะหายโกรธได้ไง
เออถ้าไม่อยากให้ฉันหายงอนนะก็ไม่ต้องมาง้อ
เออจริงจริง
เฮ้ยอ้วนคุณพวกผม
คุณไม่เอาอาหารปลาให้ผมอ่ะ
5ตัวอย่างต่ำสมกับความผิดของนาย
เอ้ย
เอาเดินหนีเหรอ
จะไปหาซื้อ อ้วนมาดิ
ดีมากเลย
ถ้าเกิดมันงอนฉันแทนนะ
มันไม่มีทางหรอกเพราะเองสวย
เออจริง ฉันสวยไหมเจ้าน้องฟันหลอสวยมากเลยค่ะพี่แพรรี่
เฮ้ยกี้ช่วยดี
โอ้ยแล้วกี้จะได้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเลี้ยงน้ำเนี่ย
เดี๋ยวชนมือ
อ่ะกี้สั่งเลย
เอาน้ำมะนาวค่ะ
ผมเอาชาเขียวครับ
ว่านซื้อกระบองเพชรให้กี้ได้ดิ
โอ้ยน้ำอย่างเดียวพอแล้วได้คืบจะเอาศอก
เนี่ยอยากได้แถวๆเนี้ย
โอ้ยซื้อเองเหอะ
แบบนี้ค่อยว่ากันหน่อย กี้กลับบ้านแล้ว
เอ้ยอย่าทำอย่างนั้น
หุ้ยน้องฟันหล่อเลยเหรอ
ใช่ฉันต้องงอนอย่างหนักใช่ไหมดักกี้
ใช่เพื่อนใช่แต่ถ้าจะให้ดีนะต้องเอามาให้เพื่อนตัวหนึ่ง
ได้
ต้องงอนให้หนักเลยนะรู้ไหม
โหโจดักกี้ยุดีจริงๆเลย
เราร่วมมือกันทุกอย่างดีอ้วน ใช่นั่งมองอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาลุยผมอยู่ตรงนี้
เอาไปฟันหลอม่วงตังอ่ะ
ให้ไปแล้ว
จำไว้นะอย่าหายงอนง่ายๆ
โอเค
ตั้งเป็ดหุบปากไปเลย
เองสิหุบปาก
เตงหายของเขานะจ๊ะ
สำเร็จแน่นอน
ไม่
อ้าว
หายงอนกันนะจ๊ะ
ไม่เห็นเหรอเพื่อนฉันก็อยู่ถ้าไม่เอามาแค่ตัวเดียว
ก็นี่ไงจ๊ะน้องม่วงกับน้องเขียวมีนก็ไป2ตัว
ก็เนี่ยของเขาหมดเลยแล้วเพื่อนเขาอ่ะอีกตัวนึงอ่ะ
สงสัยโดนนางเป็ดเป่าหู
เหมือนที่คุณเป่าหูแพรรี่ตอนแรก
เดี๋ยวไม่ช่วยนะอ้วน
นางเป็ดอ่ะเอาไปถัก2 เปีย
ได้เลยเพื่อน
เดี๋ยวแฟนฉันไปหามาเพิ่มอีกตัวนึงใช่ไหม
ใช่ ไปดีรออะไรไม่ได้ยินเหรอ
มันเอาแต่ใจเกินไปแล้วนะ
เราต้องใจแข็งเข้าไว้เป็นผู้หญิงอะนะอย่าหายงอนง่ายๆ
ขอบใจดัก เดี๋ยวผู้ชายจะได้ใจ
ใช่เพื่อน
ฉันจะงอน3 ปี
เฮ้ยนานไป
เสร็จย่างดักเอามา
รีดเสร็จแล้ว2 เปีย
น้อน1 เปียกับน้อน2 เปีย
จริงๆมันขาดหนังยางน่ะมันจะได้แน่นๆ
เออเดี๋ยวแฟนฉันไปหยิบมาให้
โอ้ยจริงๆอ่ะไม่ต้องซื้อให้มันแล้ว
แฟนผมปุกกี้ไม่ต้องพูดถูกปาก
เอานี่ฉันช่วยเลือกเลยนะ
กลับไหม
เตงจ้าเข้ามาแล้วจ้ะนี่ไงละจ้ะนอนรอหัวแดง
ดักรับไปดิ
ได้เพื่อนมา
จริงถ้าดักกี้ได้กี้ก็ต้องได้เพิ่มดิ
โอ้ยจะไปทำเพิ่มทำไมให้ดักกี้มาแสบคนเดียวพอแล้ว
เตงมันขาดหนังยางอ่ะมันไม่แน่น
ฮะ
มันเกินใจใช่ไหมล่ะเชื่อ
ได้จ้ะ
ดักกี้ถัก3 ปีอะ
ได้จ้า
ได้แล้วจัดหนังยาง
ดักเอาไปผูกทีดิ
ได้เพื่อน
เฮ้ยรีบไปเหอะเดี๋ยวนางดักอยากได้อะไรอีก
เออเตงเดี๋ยวเขาไปหาอะไรกินก่อนนะ
จ้า
นี่ที่มันหนีไปนะมันกลัวเราอยากได้ของเพิ่มเว้ย
จริงเหรอ
เออฉันรู้ทัน
เอ็งเป็นคนชั่วไง
อ้าวแล้วจะด่ากันทำไมเนี่ย
ฮ่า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 น้อนหนึ่งน้อนสอง
น้อนสาม
พวกเราแก๊งถักเปีย
ยังถักเปีย
3 4แล้วใช่ไหมเอ็งต้องมีน้องถักเปีย4น้องถักเปีย5แล้วก็น้องถักเปีย6
เออรออะไรอ่ะไปดิ
จัดไป เฮ้ยเจ้าโรฉันมีเรื่องอะไรจะมาบอก
มีอะไร
โอ้ยเจ้าชายสวยอีกแล้ว
สวยแหละอ้วน
อ้วนไม่ต้องพูดจ้ะอ้วนหล่อนเห็นน้องฟันหล่อไหม
เขากินลูกอมเยอะเหรอฟันหลออ่ะ
ไม่ใช่ฉันจะบอกว่าฉันน่ะได้ฟรีเลย
ฮะเอ็งได้มายังไง
ชายให้
ชายมันจีบเองเหรอ
เปล่าเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังฟังนะฟัง
พูดอะไรวะ
เอา ใหม่ใหม่
อ๋อเข้าใจแล้ว งั้นฉันก็คงต้องลุกไปเลยสินะ
ใช่ไปเลยไปเลยเออค่าเกมเสร็จแล้วใช่ไหม
จ่ายแล้ว
โอเคเดี๋ยวฉันเล่นเอง
ดักคุณนี่เหลี่ยมนะได้ตุ๊กตาฟรีแถมได้เล่นเกมฟรีอีก
ดักกี้เจ้าปัญญารู้จักไหม
เจ้าปัญหาดิ
อ้วนเดี๋ยว
ผมจะไปบอกชาย
ก็เชิญ
เตงหายงอนเขาแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ขอคิดดูก่อน อ้าวชายได้ข่าวว่าอยู่นี่หรอ
โอ้จะลงมาสัญญาไม่ดีเลย
โลมาทำอะไรอ่ะนางเป็ดไปบอกอะไรหรือเปล่า
แน่นอนชายสวยแล้ว
เตงอย่าไปฟังมันนะ
เฮ้ยนีรีคือแบบผู้หญิงสวยๆอย่างเราอะนะก็ต้องมีตุ๊กตาแบบเนี้ยเพิ่มใช่ไหมล่ะแล้วก็ต้องมีน้ำใจแบ่งเพื่อนด้วยเออจริง
เตงจะเป็นอะไรไหมถ้าให้เพื่อนเขาเพิ่มด้วย
ไปคุยกับน้องเป็ดมาใช่ไหม
ใช่
กี้ไป
ไม่ไปเล่นเกม
อ้าว
หุยน่ารักจังเลยอะชื่ออะไรบ้างเนี่ย
แยมโล
เฮ้ยชื่อน่ารักเนาะ เราจะได้ตุ๊กตาฟรียอมๆไปก่อนค่ะได้ยิน กี้อยากได้สักตัวไหมเดี๋ยวเชขอให้
ไม่เอาอ่ะ
ใช่อย่ามาทำเป็นเวคนดีหน่อยเลยเข้าใจอะจะเดินวนทำไมอะ
โอ้เจ้าอ้วนดูดิเจ้าโลมันอยากได้อีก
ทำไมตัวนี้ผมสองสีอะ
ก็เผื่อแฟนผมอ่ะอยากได้ผมสองสีจะได้ไม่ต้องมาหาซื้อ
น่ารักอ่ะลี่
เดี๋ยวของเธอก็ได้
มาแล้ว
จะเสียงดังทำไมคะ
โจบอกให้พูด
อ้าวพูดอย่างนี้เดี๋ยวผมกลับนะเดี๋ยวผมกลับเลย
ต่อไป
โอ้ยรีดูแฟนคุณทำสิ
ส่วนของเตงเป็นแบบผมสองสีเลยนะจ๊ะ
อุ๊ยน่ารักอ่ะ
หายงอนเขาแล้วใช่ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวดูอีกทีดิ
เลิกไปเลย
เจ้าอ้วนหุบปากดิ
กีถักเปียให้หน่อย
โอ้ยวุ่นวาย
กี้ถักให้ด้วย
โอ้ย
เร็ว
เจ้าอ้วนรีบชิ่งกันดีกว่า
ไปไหนอะ
ไปห้องผมดิไปเล่นเกม
เจ้าโลได้เปล่า
ได้เว้ยเพื่อน เฮ้ยมาก็ดีละถักเปียให้หน่อยดิ
โอ้ยพวกเอ็งนี่นะไปเรียนถักเปียเหอะ
กี้ทำไว้ดิ
มาทำเองมา
นั่นแน่ว่าจะขอให้สักตัว
จริงเหรอ
ถักเปียสวยๆเดี๋ยวจะขอให้
ฉันไม่ค่อยอยากได้เลยว่ะ
งั้นก็ไม่ต้องเอา
อุ้ยมีกันทุกคนเลยฉันจะไม่มีได้จังไหนอ่ะ
จ้าถักให้หน่อย
ตัวของเอ็งสีอะไร
สีเขียว
เอ้าก็กี้มันก็ถักอยู่ไง
เออว่ะลืมอ่ะเอาตัวของรีไปถักไป
คือกลัวฉันจะว่างว่างั้นอะ
อือฮึ
นับดี5 เปียครบย่างของเพื่อนโล
แหมเรียกเพื่อนเลยนะ
เอาก็เพื่อนฉันอะ
1 2 3 4 5ครบแล้ว
อ่ะเพื่อนโลเอาไป
หุยดักเอาไปถักเองไป
เอาไม่ใช่ของฉันนะของรี่
หุยมันก็น่ารักมึงมิงคุกกี้คุกกี้มึง
โอ้ยฉันก็ถักอยู่เนี่ย โอ้ยกี้ทำอะไรฉันขี้เกียจแล้ว
สุดท้ายก็ไม่พ้นฉันนะอีกแค่เปียเดียวเอง
สุดท้ายเธอก็มาทิ้งฉันไป
ลองเพื่ออะไรอ่ะ เอ็งแค่งอนกับแฟนค่ะสาว
บอกให้เลิกก็ไม่เลิก
มันจะไปเลิกกับใครได้เจ้าตัวเนี้ย
หุบตูดดิ
ปาก
ของฉัน3
ของฉันสอง
อะไรตลกตลก
เว้ยมันมีคนหนึ่งไม่มีอะเว้ย
ลี่กี้ไม่ยอมนะ
ไปไปไป เตงคะ
ลี่อย่าลืมของฉัน
เจ้าอ้วนให้ปุกกี้ไป
คุณรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ยก็ปุกกี้คนเดียวยังไม่ได้อ่ะเดี๋ยวแฟนผมแสลงขอให้มันอีกอ่ะ
เตงปุกกี้ยังไม่ได้
อ่ะปุกกี้
เอ้ารู้ได้ไงอ่ะ
ชายบอกเดี๋ยวแฟนผมก็แสลนขอยปุกกี้อีก
อ้าวชายกายกำลังจะหายงอนเลยงอนต่อดีไหม
ไม่ต้องงอนแล้วกี้ได้แล้วนี่ไง
เออหายงอนแล้ว
เป็นไงเจ้าโลของกี้สวยที่สุดตัวนี้กี้จะถักกี่เปียดีอะ
เอ็งจะถักกี่เปียก็เรื่องของเอ็งแต่ว่าของพวกฉันน่ะสวยที่สุดใช่ไหมดัก
ไม่ใช่ของฉันคนเดียว
สูงสุดกี่เปีย
ห้า
งั้นกี้จะถักหก
น้อง1 ปีอ่ะน้อง2 ปีอ่ะน้อง3น้อง4น้อง5เอ้าแล้วน้อง6ไปไหนอ่ะ
ช่วยกันถักอยู่อย่าทำตัวเหมือนเจ้าโลดิไม่มีประโยชน์เลย
เฮ้ยฉันช่วยถือนะ
เฮ้ย6 ปีไวๆดิ
มีแฟนขี้งอนก็เงี้ยแหละครับทำใจไป
เปียที่6พร้อมยัง
โอ้ยเล่นจังเลย
ฮะอยากดูใกล้ๆกันอีกรอบเหรอจัดไปดิ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วย